ฮัลโหล สวัสดีจริงๆทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะพร้อมฟังนะครับ ทุกคนเคยได้ยินเรื่องนั้นกันไหมครับ เรื่องที่ว่ามีเด็กชายคนหนึ่งเนี่ยที่เขาอยู่ชั้นอนุบาลเท่านั้นฮะ เขาเนี่ยก็ได้ตายไปครับ จากการที่เขาพยายามที่จะช่วยน้องสาวของเขาในอุบัติเหตุรถชนนะครับ เขาก็ได้ตายไป เขาก็ได้ตายไปครับ แม่ของเด็กชายคนนั้นเนี่ยก็ได้โศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากครับ กินไม่ได้นอนก็ไม่หลับครับ ด้วยความโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากนั้นเนี่ย แม่ของเด็กคนนั้นก็เลยได้ไปที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งครับ ไปที่แผนกเครื่องเขียนครับ เธอนั้นเนี่ยไปซื้อสีเทียนมา มาวาดภาพความทรงจำต่างๆ ที่เกี่ยวกับลูกชายของเธอที่ได้จากไปแล้ว เธอก็ได้วาดภาพพวกนั้นครับ ทั้งที่มันเป็นความทรงจำที่มันเคยเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ภาพที่เธอได้จินตนาการขึ้นมาใหม่ เพื่อปลอบประโลมตัวเธอเองครับ ว่าถ้าหากลูกของเธอยังมีชีวิตอยู่นั้นเนี่ย เขาจะมีชีวิตต่อไปยังไง จะเล่นซนกับพ่อแม่ ช่วยดูแลน้องสาวอยู่ที่บ้าน แล้วก็ไปโรงเรียนมีเพื่อนๆ อ๋อไง คุณแม่คนนั้นเนี่ยเธอก็ได้จมจมลงไปในจินตนาการพวกนั้นนะครับ เธอก็ได้วาดภาพพวกนั้นเนี่ยขึ้นมาจากสีเทียน แล้วสุดท้ายเนี่ยความหมกมุ่น ความจมอยู่กับความเศร้าอาลัยพวกนั้น มันก็ทำให้เธอนั้นเนี่ยแทบจะแยกไม่ออกอีกเลยครับว่าความจริงนั้นคืออะไร แล้วก็ความฝันที่เธอวาดนั้นน่ะมันคืออะไรกันแน่ และเธอก็ได้ลืมไปเลยครับว่าความจริงแล้วลูกชายของเธอนั้นเนี่ยได้ตายไปแล้ว เพราะเธอมัวแต่สนใจแต่ภาพความฝันของเด็กคนนั้นที่ยังวนเวียนมีชีวิตอยู่ในชีวิตของเธอนั่นเอง ทุกคนที่ผมเล่ามาเนี่ย ผมว่าทุกคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องอะไรทำนองนี้กันมาแล้วอย่างแน่นอนนะครับ ใช่แล้วล่ะ มันก็คือหนึ่งในทฤษฎีสุดหลอนปนเศร้าจากเรื่องชินจังจอมแก่นนั่นเอง ตอนนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงทฤษฎีนี้นะครับ แล้วก็อาจจะพูดถึงอีกทฤษฎีหนึ่งด้วยนะ ถ้าผมมีเวลาแล้วก็มีพลังงานมากพอ ช่วงนี้เพลียมาก เรื่องที่ผมเล่าไปนั้นเนี่ยนะ มันเป็นหนึ่งในทฤษฎีที่โด่งดังที่สุดจากการ์ตูนชินจังจอมแก่น หรือว่าชินจังเคยอน ชินจ เคยอนชินจังนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอเรื่องพวกนี้มันมีการเริ่มพูดแล้วก็แพร่กระจายกันไปในหมู่แฟนๆเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะ ว่ากันว่าตัวละครชินจังเนี้ยเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่มีตัวตนอยู่จริงๆนะครับ ที่ชื่อว่าชินโนสึเกะ โดยเด็กคนนั้นเนี่ยได้เสียชีวิตลงไปนะครับจากการที่เขานั้นพยายามที่จะไปช่วยน้องสาวของเขา จากนั้นเนี่ยแม่ของเด็กผู้ชายคนนั้นก็ได้วาดภาพเรื่องราวของเด็กคนนั้นไว้ โดยใช้สีเทียนหรือสีเครยอนเนี่ยซึ่งก็เป็นเรื่องที่ผมเล่าไปแล้วนั่นแหละ แต่ในบางเวอร์ชันเนี่ยเขาก็ว่าเรื่องที่เล่าไปนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องในการ์ตูนที่เกิดขึ้นนะครับว่าเด็กชินจังในเรื่องนั้นน่ะตายไปมิซาเอะเนี่ยก็วาดภาพต่างๆขึ้นมาจากสีเทียน แล้วก็สิ่งที่พวกเราดูๆกันนั้นเนี่ยมันก็ มาจากจินตนาการของมิซาเอะทั้งสิ้นครับ แล้วเราก็ไม่เคยรู้เลยครับว่าแท้จริงแล้วมันก็คือเรื่องของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ตายไปแล้วเท่านั้น และทั้งหมดมันก็เป็นภาพวาดของมิซาเอะเท่านั้นนั่นเอง เศร้าเหมือนกันนะเนี่ย เศร้าเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีไหนก็เศร้าเนาะ โอเคจบไปนะ เรื่องทฤษฎีชินจังตายเนี่ย ทั้งที่บอกว่ามาจากเรื่องจริง แล้วก็ทั้งที่บอกว่ามันเป็นเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในการ์ตูนที่เราไม่เคยรู้กันมาก่อนเนี่ยนะ ทีนี้ก็มาถึงอีกทฤษฎีนะครับ แต่อันเนี้ยจะเป็นใสๆไม่เศร้าแล้วนะทุกคน การมีมีการสันนิษฐานกันนะจากแฟนๆว่าผู้แต่งแล้วก็ผู้สร้างสรรค์การ์ตูนชินจังขึ้นมาคนนั้นเนี่ย ก็เดี๋ยวเอาใหม่นะเอ่อมีการสันนิษฐานจากแฟนๆว่าผู้ที่แต่งและสร้างสรรค์การ์ตูนชินจังนี้ขึ้นมานั้นเนี่ยก็คือเขาได้เอาเรื่องราวของตัวเขาเองในวัยเด็กเนี่ยมาเขียนครับ เรื่องของชีวิตซนๆตอนเด็กความทะลึ่งความกวนประสาทเรื่องต่างๆที่เราเห็นของชินจังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันคือภาพสะท้อนของตัวผู้แต่งเองในวัยเด็กนั่นเองครับผู้แต่งก็คือ โยโชโต อุโยโชโตอุซุยโยโชโตอุโซอิอิ อืมนั่นแหละ คนนี้นะครับ อืม คนนี้แหละ ทุกคนจุดสำคัญที่สุดของคลิปนี้ก็คือ ผมอยากจะบอกว่าที่พูดมาทั้งหมดนั้นเนี่ยไม่เป็นความจริงเลยสักเรื่องเดียวกันเลยครับ ไม่เป็นความจริงเลย ทฤษฎีที่ว่าชินจังตายไม่ว่าจะเอามาจากเรื่องจริงแล้วมาเขียนหรือว่าจะมีการตายในเรื่อง ล้วนแล้วแต่มีคนแต่งขึ้นมาแล้วก็เผยแพร่ไปตามอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นฮะ คนที่ได้ยินคงจะรู้สึกว่ามันหลอนแล้วก็เศร้า แล้วก็มันมีความเอ่อ น่าจะเอาไปเมาส์มันน่ะก็เลยอ่ะไปบอกต่อๆกันแล้วกันนะเหมือนที่ผมผมมาบอกต่อๆกันนี่แหละเอออ่ะก็เลยเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นที่รู้จักกันไปทั่วเลยทุกคนผมได้ยินเรื่องนี้ก่อนที่ผมจะมาดูการ์ตูนชินจังซะอีกนะ อืม ส่วนเรื่องที่บอกว่าเนื้อเรื่องนั้นเนี่ยโดยเฉพาะตัวละครของชินจังนั้นเนี่ยถอดแบบมาจากเรื่องราวและนิสัยของผู้แต่งตอนเด็กนั้นก็ไม่เป็นความจริงเหมือนกันนะครับ <laughs> อืมเป็นไงคลิปนี้ ได้สาระได้สะใจไหม สนุกไหม บาย